เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผม เอ เค ครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่เกม Sword Art Online Memory Deflect กับหนูทดลองกันอีกเช่นเคยนะ ก็ผมไม่ได้ทำตัวของสรุปอัปเดตมาประมาณน่าจะ สอง รอบนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้เล่น เอ็ม ดี ไม่ได้เล่น เอ ไอ เอส เลยนะครับ คือเข้ามาเล่นก็เกลือตลอดอย่าง เอ ไอ เอส นี่คือผมยังไม่ได้ตัว Enhance ตัวใหม่เลยนะครับ ก็พูดตามตรงว่าขี้เกียจเล่นพวกเกมซีรีส์ เอส เอ โอ แล้วล่ะนะครับผม ก็จริงๆในวันเสาร์นี้นะครับผมที่เราจะ live stream กันเนี่ยผมอาจจะคิดว่าผมจะหยิบ Fatal Bullet มา live stream นะ แบบเล่นชิลๆแล้วก็พูดคุยกันอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับผม โอเค มาหนูทดลองวันนี้ครับ เราจะมาเปิดตู้นี้กันนะครับผม Summer Brings the Roaring Wave นั่นเองนะครับผมผม อันนี้ part สองใช่ไหมเออโอเค ซึ่งความสามารถของตู้นี้ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็คือตู้นี้ครับจะเพิ่ม Attack Up นะครับผมให้กับตัวละครที่มา Combination กัน แล้วก็มีดาอ่า barrier การ damage หนึ่งครั้ง นอกจากนั้นนะครับยังมี skill slot ครับที่จะมีอ่า buff ใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Cancel Burn นั่นเองนะครับผมเป็น buff ที่ทำให้เราไม่ติดไฟ แล้วก็อ่ามีการันตี Critical ด้วยนั่นเองนะครับผมตู้นี้ก็เป็นตู้ Step Up เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอื่นๆ ของตู้นี้กันคร่าวๆเลยดีกว่านะครับผมตู้นี้มี partner สองตัวนะฮะอาซึนะจะลิงก์กับยูกิกับรีฟายูกิจะลิงก์กับอาซึนะแล้วก็รีฟาส่วนรีฟาจะลิงก์กับอาซึนะและยูกินะครับผมมี auto parry เช่นเดิมนะครับผมส่วน Leader Skill นี่ไม่ได้บอกว่าต้องเลเวลร้อยหรือเปล่านะอาจจะไม่ต้องนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดู status แล้วก็ท่ายืนกันดีกว่านะครับผมอันนี้คือของอาซึนะนะ status ก็ตามนี้เลยนะครับเป็นธาตุน้ำ Rapier นะครับส่วนอันนี้เป็นยูกินะโอ้ยูกิน่ารักจังจริงๆถ้ายูกิเป็นดาบคู่นี่น่าจะเฟี้ยวนะครับแล้วก็เป็นรีฟานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะถามว่าตู้นี้ผมอยากได้ใครเป็นพิเศษพูดตามตรงคือไม่ <laughs> นะครับผมโอเค Riding Summer ครับอาซึนะอืมว้าวมีคลื่นนะครับเออเอฟเฟกต์มันเต็มจอดีนะก็ใช้ได้นะครับผมมาดูของยูกิกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้ท่ายืนเนาะโอเค Summer Spinner อ่าโอเคผมชอบท่าจบนะครับมาดูของรีฟากันบ้างดีกว่านะครับ Panic Island โอ้มีฉลามด้วยเว้ยเออเท่ดีเท่ดีลองคอสกันดูนะครับ เออพอ cross กันแล้วเฟี้ยวนะผมว่า cross กันแล้วคือมันแบบ skill มันเข้ากันได้ดีนะครับผม โอเคมาก็เดี๋ยวเรามากดกาชากันเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวผมกดสองตู้นะเดี๋ยวมีตู้นี้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้อีกคลิปหนึ่งละกันเนาะ โอเคถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่า let's go ไปครับ ดูซิจะได้ห้าดาวหรือเปล่าโอเค มาไหมไม่มานี่หว่าแม่งเอฟเฟกต์ห้าดาวเฉยๆไม่หกดาวนะครับเฮ้ยมาเว้ย หกดาวครับ ตัวแรกไม่มีอะไรนะครับผม โอเคตัวที่สอง ไม่มีอะไรนะครับตอนแรกนึกว่าเกลือนะ ไอ้บ้า ตัวที่สามครับ ไม่มีอะไรนะครับผม ตัวที่สี่จัดมา ไม่มีอะไรเช่นเดิม
そう、俺はビーターだ。
ตัวที่ห้า ยังไม่มาเว้ยออกตัวสุดท้ายเลยปะเนี่ย
君とタイマンで。
ตัวที่หก เอ้ยไม่ออกเลยเว้ย ตัวที่เจ็ดครับ ไม่ออก skip เลยนะ skip เลยแล้วกันมาเออ มาครับได้ตัวอะไรเอ่ยอาสึนะสวย สวยสวยสวยได้อาสึนะนะครับ ก็โอเคนะเออโอ้อยู่เกือบตัวสุดท้ายเลยนะครับผม ก็ได้อาสึนะใหม่มานะก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมดีอยู่นะผมชอบ skill นางนะ โอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับหนูทดลองนะขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้ทำสรุปอัปเดตมาเลยในช่วงที่ผ่านๆมานะครับผมก็ ก็พูดตามตรงว่าเริ่มเบื่อแล้วนะครับผมโอเค part นี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแย่วู้